ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอะระหัง เราจะต้องไม่ลืมนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ เพราะว่า บริกรรมภาวนานี้เนี่ย เป็นคำสอน ที่ออกมาจากปากของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เป็นปกติของท่าน ที่ท่านได้ สั่งสอน ผู้มีบุญทั้งหลาย ที่จะให้เข้าถึงธรรมเช่นเดียวกับท่าน คำว่าสัมมาอรหังนี้เนี่ย เป็นปกติของท่าน เพราะฉะนั้นถ้าเรารักและเคารพเทิดทูนท่าน นอกจากนึกถึงองค์ท่านแล้วก็ต้องประกอบบริกรรมภาวนาเนี่ย สัมมาอรหังเรื่อยไปอย่างสบายๆจนกว่าคำภาวนานี้เนี่ย จะเป็นหนึ่งเดียวกับองค์ท่าน แล้วก็เลือนหายไป เหลือแต่พระเดชคุณหลวงปู่อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ของเรา อย่างเดียวนะจ๊ะ